สวัสดีครับ พี่อ้ำนะครับเภสัชกรกฤษ กอสุวรรณ ปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่บริษัท Pfizer ประเทศไทยจำกัดนะครับ ในตำแหน่ง Tail portfolio business lead นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณทาง เอ็ม แพท นะครับ ที่ได้ให้โอกาสพี่มาแชร์ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ จากประสบการณ์ที่พี่ทำงานมา ให้กับทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่นะครับ สิ่งที่พี่จะมาแชร์วันนี้ก็คือ concept สามอย่างนะครับ ที่พี่ใช้ในการทำงานมาตลอดเลย และที่สำคัญ เป็น เป็นสิ่งที่พี่สามารถจับต้องได้ แล้วก็ รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องเติมเข้าไปใน ในตัวเรา ความสามารถแบบไหนที่เราต้องเพิ่มเข้ามาในตัวเราตลอดระยะเวลาในการทำงานแต่ละปีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่มาแชร์ concept แรกคือเรื่องของ mindset mindset ในที่นี้ก็คือ entrepreneurship mindset นะครับ แปลเป็นไทยก็คือความรู้สึกหรือความ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของในกิจการนั้นนะครับ ถามว่าส่วนนี้มันสำคัญยังไงนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นพนักงาน เราก็เป็นส่วนหนึ่งในองค์กรนะครับ ทำไมมันจะต้องมี mindset อะไรแบบนี้ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบไปเห็นว่า คนสองคนนาย A กับนาย B ทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันนะครับ ตำแหน่งเดียวกันเป็นพนักงานที่ดีทั้งคู่นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันคือ mindset ของนาย B นะครับ นาย B เนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนี้นะครับ จริงๆอาจจะมีทางไปไม่ได้หรือหรือไม่หรือไม่หรือไม่ได้ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเขามี mindset หรือมีความคิดที่แบบฉันอยากฉันมีความรู้สึกเป็นเจ้าของกิจการนี้ ฉันมีความสุขที่จะเห็นธุรกิจนี้หรือกิจการนี้เติบโตไปนะครับ ลองคิดถึงวิธีการที่เขาจะมองภาพธุรกิจหรือ หรือคนอื่นๆในองค์กรนะครับ เขาจะมองภาพใหญ่ขึ้นนะครับ ว่าธุรกิจนี้ดำเนินไปด้วยอะไร มีกลไกหรือมีฟันเฟือง หรือแผนกอะไรที่สำคัญที่เป็น critical ของของ ของธุรกิจนี้นะครับ เขาจะมองเห็นปัญหา เห็น challenge เห็น opportunity ต่างๆ และเขาจะ tackle ยังไง ซึ่งมันจะเป็นวิธีการ approach ที่แตกต่างกันกับพนักงานทั่วไป ที่เขามองว่าเขาทำแค่ตำแหน่งนั้น มี job description แบบนี้นะครับ ตรงส่วนนี้พี่ถือว่าสำคัญมากก็คือ ใน B เนี่ยหรือคนที่มองที่เป็นลักษณะเป็น entrepreneurship mindset เนี่ยเขาจะเห็นว่า ในระยะเวลา สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี เขาอยากจะเรียนรู้อะไร และเขาอยากจะเพิ่มเติมอะไร ในในความสามารถเขาเพื่อให้เขาไปถึงจุดนั้นในการเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับ พี่คิดว่า concept นี้เป็น concept ที่ดีนะครับ แล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้กับ นอกเหนือจากคนที่ไม่ได้ทำงานเป็นพนักงานด้วยนะครับ concept ที่สอง นะครับที่พี่ใช้นี่ก็คือเรื่องของ management นะครับ ง่ายๆเลย สาม อย่างคนเวลาแล้วก็เงินมีจำกัดตลอดนะครับ ตั้งแต่ทำงานมา สาม สิ่งนี้ไม่เคยพอเสมอนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆให้เราเห็นภาพนะครับ ถ้าพี่ถามทุกคนว่า ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในการทำงานวันทำงานนะครับเป็น weekday ช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงที่คิดว่า เรามีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด เป็นช่วงพีคนะที่เราจะปล่อย performance ได้สูงสุดเนี่ย พี่เชื่อว่าบางคนตอบได้แล้วบางคนก็ตอบไม่ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆว่าในขณะที่เราในตัวเราเองนะเรายังรู้ไหมว่า งานสำคัญ ควรจะถูกเอามาจัดการหรือเอามาทำในช่วงเวลาไหน นะให้เหมาะกับ ช่วงเวลาหรือความสามารถของเรานะครับ หรือถ้ายกตัวอย่างให้ง่ายกว่านั้น อย่างเช่น ถ้าเราเป็นผู้แทนนะครับ เราเป็นเจ้าของเขตสักเขตหนึ่งมีโรงพยาบาลมากมายเลย เราจะเลือก visit โรงพยาบาลนี้กี่ครั้งต่อเดือนนะครับ เราจะเลือก visit คุณหมอหรืออาจารย์ท่านไหน เวลาไหนนะครับ วันไหน ช่วงเวลาสถานที่ไหนที่เหมาะสมที่สุด อันนี้ก็คือเรื่องของ management นั่นแหละนะครับ ในเวลาที่จำกัดซึ่ง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นทุกวันนะครับ ใครที่ manage ได้ถูกต้อง ทำทุกอย่างได้ lean มากทำทุกอย่าง effective มาก result ในแต่ละวันจะต่างขึ้นต่างขึ้น และกราฟของคนที่ manage ได้ดี กับคนที่ manage ไม่ดีก็จะต่างทางกัน แตกต่างกันชัดเจนนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ expertise ความสามารถนะครับ หรือความที่เรารู้เฉพาะเรื่องเรื่องรู้ลึกนะครับ แล้วก็รู้จริง ยกตัวอย่างเช่นเราเป็นเภสัชกรนะครับ สิ่งที่สิ่งที่เราไม่สามารถ ถูกแทนได้นะครับ โดยเฉพาะยุค เอ ไอ เนาะนะครับเอ่ออะไรก็ตามที่ replaceable replaceable เนี่ยมีความเสี่ยงหมดนะครับ การที่เรารู้รายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับยา รู้ pharmacokinetic รู้ pharmacodynamic รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับยานะครับ สามารถตอบได้ มีความเป็น expert ใน product เรา มีความเป็น expert ในธุรกิจเรา ยกตัวอย่างเช่น รู้ว่าแพทย์คนไหน คือคนที่สำคัญนะครับ รู้ละเอียด รู้ลึก นะครับ ซึ่งซึ่งพี่อาจจะไม่อธิบายนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็น expertise คือไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลเนื้อหาวิชาการนะครับ แต่รู้จริงและรู้ลึกในส่วนที่เราทำอยู่ ตรงนี้คือส่วนที่ทำให้เรา differentiate ต่างจากผู้อื่นนะครับ แล้วก็ยังเป็นส่วนที่ทำให้เรา เพิ่ม value ให้กับตัวเราเอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการก็ตามนะครับ หรือจะเป็นพนักงานอย่างเราก็ตาม สาม ส่วนนี้ที่พี่สรุปมานะครับ entrepreneurship mindset นะครับ เรื่องของ management นะครับ แล้วก็เรื่องของ expertise สามส่วนนี้สำคัญนะครับ แล้วก็คิดว่าวันนี้คนที่ฟังก็น่าจะได้ได้เอาไปใช้ประโยชน์บางส่วนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ